หนุ่มแบกตุ๊กแกยักษ์ยาวหนึ่งเมตร คาดเอาไปขาย ใครที่เป็นโรคกลัวสัตว์เลื้อยคลานโปรดปิดไปเลยนะคะ จะเป็นการดีที่สุด เพราะงานนี้มีผู้จับตุ๊กแกยักษ์มาได้ และยักษ์ที่ว่านี้คือยักษ์ขนาดที่เทียบเท่าจระเข้เด็กเลยก็ไม่ปานโดยมีเพจ Facebook หนึ่งได้โพสต์คลิปเผยให้เห็นชายคนหนึ่งที่กำลังออกแรงกดเจ้าตุ๊กแกไซส์มหึมาอยู่กับพื้น ก่อนจะนำตลับเมตรกางวัดขนาดจนได้ความยาวมากกว่าหนึ่งเมตร ของเจ้าสัตว์เลื้อยคลานสามัญประจำบ้านนี้ โดยปกติแล้วตุ๊กแกจะมีขนาดเทียบเท่า แขนหนึ่งข้างได้มากที่สุด แต่กับตัวนี้ไม่มีใครทราบเช่นกันว่าไปกินอะไรมา รวมถึงชายคนนี้ที่จับมาได้นั้นจับได้มาจากที่ไหน ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย แต่ถึงอย่างนั้นแล้ว รายละเอียดเพิ่มเติมที่ว่าไปได้ตุ๊กแกยักษ์นี้มาจากที่ไหน รวมถึงจะจับมันไปทำอะไรแล้วนั้น ข้อมูลก็ยังไม่ปรากฏแต่อย่างใด แต่มีการคาดเดากันว่าอาจจะนำไปขายต่อเพื่อหากำไร หรือที่พิสดารกว่านั้น ก็นำไปประกอบอาหารรับประทาน เป็นเมนูเปิดพิสดารอะไรทำนองนั้นก็เป็นได้ แต่ถ้าแอดเจอตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ แอดก็คงวิ่งหนีก่อนที่จะวิ่งไปจับมันเอาไปขายอีกค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ